สวัสดีค่ะ ลิสาจาก GFAI นะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวลิสาแนะนำตัวหุ่นยนต์ Reception Robot ตัวนี้นะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้เรามีฟังก์ชันคิวค่ะ ซึ่งไม่ว่าลูกค้าจะวางที่ร้านอาหาร หรือว่าอีเวนต์ออกบูธงานต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้คิวนะคะ ก็คือสามารถใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ได้เลย
อันนี้เป็นหุ่นยนต์สเปรย์ครับจะประกอบไปด้วยหน้าจอ สิบ นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วในส่วนของตัวสื่อโฆษณานะครับ เครื่องหุ่นยนต์สเปรย์รองรับน้ำยาได้ถึง สอง ชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออโรมานะครับ
สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นหุ่นยนต์เอ่อเสิร์ฟอาหารนะคะหรือเรียกน้องสั้นๆว่าน้องเดลี่นะคะ ตัวนี้นะคะเอ่อจะมีในส่วนของหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ชั้นวางอาหารนะคะ อยู่ที่สามชั้นทั้งหมด รองรับน้ำหนักได้ สามสิบ กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้แปดชั่วโมงค่ะ แล้วก็ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมง นะคะ